หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยภาพรวมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะกลับมาเปิดฉากกันอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ตามมุมมองของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเรามาโดยตลอด เมื่อลิเวอร์พูลจบเพียงอันดับที่ห้าในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนชวดตั๋วไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้แต่นั่นก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเชิงของตัวผู้เล่นเมื่อมันมีนักเตะหลายคนที่ต้องตบเท้าออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไป ขณะเดียวกันสโมสรก็มีการซื้อตัวทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางซึ่งคาดว่าจะมีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมอีกในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้ นั่นทำให้ทางเนวิลเชื่อว่าทีมของเยอร์เกนคล็อปจะสามารถกลับมาติดท็อปโฟร์ได้อีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลใหม่แม้ว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และทางอาร์เซนอลก็ตามที ผมยังไม่ได้มองดูลิเวอร์พูลในตอนนี้นะเนวิลกล่าวระหว่างการจัดรายการโอเวอร์แลป ผมคิดว่ามันคงจะว้าวไปเลยหากพวกเขาสามารถขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลได้ อย่างไรก็ตามเมื่อถูกผู้ดำเนินรายการถามจี้ต่อไปว่าแปดอันดับแรกของพรีเมียร์ลีกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้จะมีทีมใดเข้ามาติดโผกันบ้างเนวิลก็ได้ตอบกลับมาว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราแต่เป็นแข้งแห่งอนาคตกันบ้าง เมื่อทาง Daily Mail สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ตีข่าวออกมาว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของเมสันเมเรียศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลที่เขาได้รับการยกย่องเลยว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงมากที่สุดของวงการลูกหนังไอร์แลนด์ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเจ้าตัวเองก็เพิ่งสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำประตูได้ในลีกสูงสุดของประเทศไอร์แลนด์หลังจากเขาได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทางเซนต์แพทริกแอตเลติกจนชื่อของเขาโด่งดังและถูกกล่าวถึงกันเป็นวงกว้าง นั่นทำให้เขาได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป และหนึ่งในนั้นก็คือคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของทีมเรา อย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นเอง ทั้งนี้ทางซิตี้ได้ทำการเชิญดาวเตะวัย สิบห้า ปีมาทดสอบฝีเท้ากับสโมสรของพวกเขาอยู่ในเวลานี้ หลังจากพวกเขามีความเชื่อมั่นในความสามารถของทางเมเลียว่าจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ในอนาคต แม้กระนั้นการดำเนินการดังกล่าวก็ยังเป็นเพียงการทดสอบฝีเท้าในเบื้องต้นเท่านั้น และเมเรียเองก็ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆกับยอดทีมจากแมนเชสเตอร์ทั้งนั้นด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลิเวอร์พูลหวังจะปาดหน้าเค้กในดีลนี้และเตรียมติดต่อไปยังตัวของนักเตะรวมถึงเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาเพื่อโน้มน้าวให้เลือกย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์แทน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในเป้าหมายหลักที่เราอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมมากที่สุดในช่วงเวลานี้ อย่างทางโรเมโอ ลาเวีย มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่เราพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับเขามาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมในแดนกลางเข้ามาเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ หลังจากเราปล่อยตัวทั้งฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปให้กับทางสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเกิดช่องว่างที่ใหญ่เบ้อเริ่มในแดนกลางและจำเป็นจะต้องเร่งอุดรูดังกล่าวก่อนการแข่งขันฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามความพยายามในการล่าลายเซ็นของทางลาเวียก่อนหน้านี้ของทีมเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเมื่อลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาไปแล้วถึง สาม ครั้งด้วยกันที่ตัวเลข สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ สี่สิบสอง ล้านปอนด์และล่าสุด สี่สิบห้า ล้านปอนด์รวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมแต่ก็ถูกทางเซาท์แฮมป์ตันตอบปฏิเสธกลับมาทั้งหมดหลังจากพวกเขายังคงยืนกรานต้องการได้ค่าตัวที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แม้กระนั้นลิเวอร์พูลก็เตรียมกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่เป็นครั้งที่สี่และล่าสุดตามการเปิดเผยของไรอันเทเลอร์นักข่าวคนดังก็ได้ยืนยันว่าท้ายที่สุดหงส์แดงจะสามารถปิดดีลนี้ลงได้ มันยากที่จะแสดงความคิดเห็นในตลาดซื้อขายนักเตะนะเพราะเราก็เห็นกันมานักต่อนักแล้วในอดีตที่ผ่านมาว่าสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ในช่วงเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเทเลอร์กล่าว ความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือหากลาเวียต้องย้ายออกจากทางเซาท์แฮมป์ตันเขาจะเลือกไปอยู่กับลิเวอร์พูลมันมีการเจรจากันไปแล้วผมไม่อยากจะพูดว่ามันมีความคืบหน้าเพราะพวกเขาก็อยู่ในช่วงของการเจรจาขั้นสูงกันอยู่แล้ว แน่นอนว่ามันมีการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองฝ่ายกันอยู่ข้อเสนอได้ถูกยื่นเข้ามาแล้วถึงสามครั้งและได้ถูกตอบปฏิเสธกลับไปทั้งหมดแต่พวกเขาก็มีการพูดคุยกับตัวของนักเตะและรวมถึงตัวแทนของเขาด้วย ตัวของลาเวียเองแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากจะย้ายไปลิเวอร์พูลดังนั้นหากจะให้ผมพูดว่ามันมีความคืบหน้าผมก็ขอเป็นตอนที่ดีลนี้กำลังจะจบลงเห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลเองเสียทั้งฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันไป ผมจะพูดเรื่องนี้อย่างระมัดระวังแต่ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะต้องกลัวว่าจะมีทีมใดมาปาดหน้าพวกเขาทางเดียวที่เรื่องนั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้ก็คือกรณีที่ทางเชลซีมองว่ามอยเซสไซเซโดแพงจนเกินไป นั่นถึงจะทำให้พวกเขาเบนเป้าหมายหันมามองทางลาเวียแต่ผมยังคงคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเชลซีจะได้ตัวทางไซเซโดนะดังนั้นสำหรับผมแล้วผมเชื่อว่าในทั้งสองดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นเป็นจริงในท้ายที่สุด ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของโรเมโอราเวียอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งกันบ้าง เมื่อทางเซาท์แฮมป์ตันมีโปรแกรมลงสนามในศึกคาราบาวคัพในค่ำคืนนี้เจอกับทางจิลลิงแฮมทีมในระดับลีกทูของประเทศอังกฤษและล่าสุดตามการเปิดเผยของแมตต์สมิธนักข่าวคนดังจาก ที เอ็น ที Sport ก็ออกมายืนยันว่าโรเมโอราเวียจะไม่มีชื่อในเกมดังกล่าวหลังจากเขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง เข้าใจว่าโรเมโอราเวียไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับเซาท์แฮมป์ตันสำหรับเกมในค่ำคืนนี้นะเว้นเสียแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในนาทีสุดท้ายสมิธทวีตยืนยันผ่านหน้า Twitter ส่วนตัวของเขา ทั้งนี้มันเป็นที่เชื่อกันว่าหากราเวียไม่ได้ลงสนามในคืนนี้มันก็จะเป็นการส่งสัญญาณถึงการย้ายทีมของเขาในอนาคตอันไกลเพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดคับไทยจนไม่สามารถลงสนามในรายการนี้ให้กับว่าที่สโมสรใหม่ของเขาได้นั่นเอง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวของอีกหนึ่งเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในแผงกองกลางของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นทางอังเดรทินดาเดมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลกันบ้าง เมื่อมันมีการยืนยันจากบรรดานักข่าวสายหงส์หลายท่านที่ได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าทีมของเรามีการติดต่อสอบถามในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขามาจากทางฟลูมิเนนเซ่ต้นสังกัดของนักเตะและล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าที่น่าสนใจในการไล่ล่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ออกมา เมื่อเขาเตรียมลงสนามช่วยทีมทำศึกโคปาลิเบอร์ดาโตเรสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองในค่ำคืนนี้หลังจากฟลูมิเนนเซ่มีโปรแกรมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างทางอาร์เจนตินอสจูเนียร์ พวกเขาเสมอกันมาในเกมแรกที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและล่าสุดทาง อี เอส พี เอ็น บราซิลสื่อชื่อดังจากบ้านเกิดของนักเตะก็ได้รายงานข่าวออกมาว่าเกมนี้จะมีความเชื่อมโยงกับโอกาสในการย้ายทีมของอังเดรด้วย เมื่อในตอนนี้ฟลูมิเนนเซ่ได้ลดเงื่อนไขในการรั้งตัวของเขาลงมาเป็นว่าหากทีมตกรอบในการแข่งขันรายการนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวอังเดรไปให้กับลิเวอร์พูลแต่ในทางตรงกันข้ามหากพวกเขายังสามารถกลุยทางผ่านเข้ารอบต่อไปได้ฟลูมิเนนเซ่ก็ยังคงต้องการเก็บทางอังเดรเอาไว้กับทีมต่อไปเพื่อไว้ใช้เป็นแกนหลักในการไล่ล่าความสำเร็จซึ่งหากมันเป็นเช่นนั้นลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องเลื่อนแผนการในการเซ็นสัญญากับเขาไปเป็นช่วงเดือนมกราคมแทนดังนั้นเกมนี้จะเป็นตัวชี้ขาดอนาคตของเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ